เมื่อไม่กี่วันก่อนครับก็มีการเตือนภัยในโลกออนไลน์นะถึงกระแสคอนเทนต์ที่ชาวเกาหลีอ่ะเขาตามจับแรงงานผิดกฎหมายในเกาหลี ที่กำลังผุดขึ้นมาในหลายเมืองของเกาหลีใต้เลย อันนี้มันเป็นคอนเทนต์หนึ่งของชาวเกาหลีใต้เขานะเพื่อที่จะเรียกกระแสแล้วก็เรียกยอดบริจาคผ่านแพลตฟอร์มของเขา ก็ประมาณว่าไล่ล่าผีน้อยในเกาหลีใต้เพื่อที่จะหาเงินสนับสนุนจากคนที่เขาดูนะครับ ทีนี้มันก็นำมาซึ่งข้อวิพากษ์วิจารณ์ในหลายประเด็นเลย เพราะว่าบางทีมันดูโหดร้ายเกินไป รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต นี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะเรื้อรังมานานสำหรับกรณีที่แรงงานไทยไปทำงานในประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายครับ แล้วก็มีชื่อที่เรียกติดปากกันว่าผีน้อย ทีนี้นับตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ ทางการเกาหลีใต้เขาก็ปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น ก็ก่อนทรัมป์หน่อยนึง ทรัมป์นี่ก็จะปราบปรามแรงงานต่างด้าวต่างชาติที่ผิดกฎหมายนะ ทีนี้ทางกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้เขามีนโยบายชัดเจนเลย ตั้งแต่ สามสิบ กันยายนเมื่อปีที่แล้วครับ ที่ต้องการจะปราบปรามชาวต่างชาติที่มาอยู่ในเกาหลีแบบไม่ถูกต้องนะ วีซ่าผิดกฎหมายแบบนี้ สถิติครึ่งปีแรกที่เขามีการจับกุมได้คนไทยเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าคน แต่ว่านั่นมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงนะ เพราะว่าพอไปเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้แล้ว มีตัวเลขผู้ที่อยู่อย่างผิดกฎหมายมากกว่านี้เยอะคือ สี่แสนสองหมื่น กว่าคนเลย ทีนี้ชาวเกาหลีใต้เขาก็มองว่า เอ๊ะ มันยังไงนะ ปีก่อนหน้านี้ยังประมาณ สี่แสน กว่าคน ทำไมปีนี้จับได้แค่ สองหมื่น กว่าคน มันมีอะไรผิดปกติแล้ว แต่เขาอาจจะลืมมองไปว่ามันไม่ใช่มีแค่คนไทยนะ เพราะว่ามีทั้งเวียดนาม จีน กับฟิลิปปินส์ด้วย ทีนี้ก็เป็นกระแสต่อต้านผีน้อยในเกาหลีครับ มันมีวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตม.ในเกาหลีใต้ซุ่มจับกุมแรงงานผิดกฎหมายในพื้นที่สาธารณะ คนไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขาเพราะว่าเยอะ ด้วยความเข้มงวดลักษณะนี้นะ มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สนับสนุนให้ชาวเกาหลีใต้บางส่วน ร่วมกันแจ้งเบาะแสอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็ถือว่าดีแหละครับ แต่ว่ามันก็เริ่มพัฒนามาเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากขึ้น เพราะว่ามีวัยรุ่นชาวเกาหลีใต้บางกลุ่มนะ เขาก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาก็คือคอนเทนต์ไล่ล่าผีน้อย ดูเหมือนว่าจะถูกลบไปหลายคลิปวิดีโอแล้ว เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มองว่ามันรุนแรงเกินไป รวมไปถึงคนในเกาหลีใต้เองด้วยที่มองว่าไม่สมควร อย่างคลิปหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้ชายชาวเกาหลีใต้ครับ กำลังไล่จับตัวผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วก็ตะโกนด่าด้วยข้อความหยาบคายของภาษาเกาหลีอ่ะ ใจความสำคัญโดยรวมก็คือตามไปแล้วก็จับเอาไว้แบบนี้ ซึ่งผู้หญิงที่โดนตามไล่ล่านั้นนะนะ คือผู้หญิงชาวไทยนะครับ แต่ว่าเขาคาดว่าน่าจะอยู่อย่างผิดกฎหมายนั่นแหละ ส่วนหนึ่งก็เผยแพร่ในรูปแบบสตรีมมิ่งเพื่อที่จะเปิดรับเงินบริจาคจากคนที่ดูที่สนับสนุนที่ชื่นชอบอะไรประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อครับ ยอดบริจาคพุ่งสะพัดเลย โอ้โห ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเลยจากคอนเทนต์แบบนี้นะ ทีนี้พอวิดีโอนี้มันเผยแพร่ออกไปอ่ะ ความคิดเห็นมันก็เริ่มหลากหลายมากขึ้น แต่แรงกดดันบางส่วนเขามองว่ามันไม่เหมาะสม แล้วมันดูเป็นความการใช้ความรุนแรงเหมือนกับล่าแม่มดเกินไป ทีนี้ก็นั่นแหละ โดนลบวิดีโอเลย อาจจะโดนด่าเยอะจนทนไม่ไหว แล้วทีนี้ก็มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเขาก็โพสต์เตือนพวกเหล่าผีน้อยหรือว่าคนที่ทำงานในเกาหลีนะครับ ประมาณว่าเนี่ยมันเป็นการล่อซื้อที่สาวไทยต้องระวังนะ เพราะเกิดขึ้นทั่วประเทศเกาหลีเลย เขาบอกว่าเตือนภัยสาวๆในเกาหลีตอนนี้มีพวกผู้ชายเกาหลีบางกลุ่ม ทำเป็นยูทูบเบอร์สร้างกระแสเพื่อที่จะทำยอดไลค์แจ้งจับสาวๆ โดยในทีมเนี่ยจะมีอยู่สามคน คนหนึ่งก็จะเป็นนกต่อ หลังจากที่เราเปิดประตูให้นะก็จะทำทีเป็นเหมือนว่าขอดูดบุหรี่ก่อน เสร็จแล้วมันก็จะเรียกเพื่อนอีกสองคนที่ standby รออยู่ข้างนอกอยู่แล้วอะมาพร้อมกับตำรวจเลยเพื่อที่จะมาจับ ลักษณะก็คล้ายๆล่อซื้อครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่เขาโพสต์เตือนนะนะ แต่ทีนี้ก็มีคนมาช่วยเตือนด้วยบอกว่าถ้ามีคนมากดกริ่งหน้าห้อง แต่ไม่โผล่หน้ามาให้เห็นผ่านตาแมวหรือว่ากล้องหน้าห้องนี้อย่าเปิดเลย ให้รีบโทรหาบอสให้ขึ้นมาเช็คก่อน เพราะว่าถ้าคุณเปิดประตู อาจจะกลายเป็นเหยื่อของพวกนี้ได้ ทีนี้ด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะเนาะมันก็สองจิตสองใจคืออย่างแรกเลย ก็คุณไปอยู่อย่างผิดกฎหมายเองนะเออ ทีนี้มันก็ อาจจะสมควรโดนอยู่แล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็คือเฮ้ยมันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปไหม นั่นแหละครับ ด้วยความเห็นที่แตกต่างกันสองทางนี้โลกออนไลน์เสียงแตกทันที ไม่ใช่แค่ชาวเกาหลีเท่านั้นนะ หลายๆประเทศเลยเขาก็มาแสดงความเห็นกันอย่างเช่น แจ้งความทำร้ายร่างกายกลับเลย เพราะว่าไอ้พวกยูทูบเบอร์เหล่านี้นะเหมือนทำด้วยความสนุกสนานเสียมากกว่า มีการใช้ความรุนแรงเยอะ ต่อให้สู้คดีก็ไม่ได้ถูกส่งกลับเลยก็ยังอยู่ได้อีกอ่ะอีกคนก็บอกมาแบบนี้ อีกคนก็บอกว่าทำไมถึงกล้ามาเตือนนะ ข้อความคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นนี้ก็เกิดขึ้นมาหลากหลายแนวทางเลยครับ ทั้งในโพสต์ที่เขาเตือนภัยต้นทางก็คือเตือนผีน้อยด้วยกัน แต่ก็ลบออกไปเหมือนกันเพราะว่าโดนด่าเหมือนกันอีกนั่นแหละ กลายเป็นว่าทั้งยูทูบเบอร์ที่ไล่ล่าคนไทยนะกับคนไทยที่ไปเป็นผีน้อยก็ต่างก็ลบโพสต์กันออกเป็นกันใหญ่เลยเหมือนกับทำอะไรกันไม่ได้ และถ้าเกิดว่าได้โพสต์ออกไปก็โดนด่าทั้งคู่อยู่ดี มีบางความเห็นที่เขาบอกว่าเป็นผีน้อยก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิด อันนี้ก็เป็นคำถามที่เขาถามตรงไปยังผู้ที่โพสต์ออกมาเตือนภัยนั่นแหละ ก่อนที่จะได้รับคำตอบจากคนที่โพสต์นะนะเขาบอกว่าตัวเขาน่ะไม่ใช่ผีน้อยนะ ถ้าจะจับพวกผีน้อยจริงอ่ะแจ้งความสิ ไม่ใช่มากระทำการแบบคนอื่นเหมือนเป็นสัตว์แบบเนี้ย กฎหมายมีให้ทำตามกฎหมายใครจะไปว่าอะไรก็บอกมาแบบนี้ ทีนี้ทางด้านกลุ่มนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็สมาพันธ์สหภาพแรงงานเกาหลีครับ เค ซี ที ยู มีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคนนะ เขาก็บอกว่า อยากจะให้รัฐบาลยุติปฏิบัติการนี้เนื่องจากมองว่าไม่ได้ผล ควรจะใช้วิธีการที่ผ่อนปรนมากกว่านี้นะ ด้วยเหตุที่ว่าเกาหลีใต้เองก็ยังต้องใช้ประโยชน์จากแรงงานเหล่านี้ ทีนี้เมื่อปลายปีก่อนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยแหละเคยมีการพูดถึงอาชีพใหม่อาชีพหนึ่งหาเงินได้ด้วยการรับแจ้งตม.ส่งผีน้อยกลับไทย ก็คือคนไทยด้วยกันนั่นแหละที่เขาเข้าไปทำงานในเกาหลีอย่างถูกต้องนะนะ ให้ข้อมูลกับทางตม.ว่าคนนั้นคนนี้มาอยู่อย่างผิดกฎหมายเนี่ย ก็คือได้เงินด้วยแล้วก็ได้ส่งคนไทยที่ทำผิดกฎหมายกลับประเทศด้วย อาชีพนี้ก็มีมานานแล้วเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในวงแคบๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนได้ทำมากเท่าไหร่ บางส่วนก็เอาเรื่องนี้มาใช้กลั่นแกล้งกันเอง คือคนไทยแกล้งกันเอง ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างวุ่นวายซับซ้อนเลยครับ แต่ถ้ามองเหมือนกับว่าเป็นต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายแบบนี้ ความรู้สึกก็น่าจะคล้ายๆกันละมั้ง ที่ผ่านมานะรูปแบบหนึ่งที่ไทยกับเกาหลีใต้มีการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการเลย ก็คือแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผีน้อยน่ะ ก็คือจัดส่งแรงงานไทยไปสาธารณรัฐเกาหลีภายใต้ระบบการจ้างงานต่างชาติ เพราะว่าสถานการณ์ภายในประเทศเกาหลีใต้ที่แท้จริงตอนนี้นะก็คือประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานในหลายภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะอุตสาหกรรม ภาคบริการ ภาคการก่อสร้าง ภาคการเกษตร ก็เพราะว่ามาจากจำนวนประชากรที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุการเกิดต่ำแบบนี้แหละครับ น่าจะต่างกับประเทศไทยตรงที่ว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยก็ยังทำอาชีพนั้นๆอยู่แต่ว่ามีต่างด้าวเข้ามาแย่งทำ แต่ผีน้อยในเกาหลีนะที่เป็นคนไทยก็คือเข้าไปไม่ได้แย่งอาชีพเขาทำหรอกแต่ว่าเข้าไปแบบไม่ตรงตามจุดประสงค์ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ เข้าไปแบบผิดกฎหมายนั่นแหละ ทีนี้ก็มีชาวเกาหลีบางส่วนนะเขาก็ออกมาพูดตรงๆเลยว่าการที่มีผีน้อยในประเทศน่ะเอาจริงๆเลยมันไม่ได้มีปัญหาเดือดร้อนอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามีบางคนในเกาหลีใต้เยอะเหมือนกันนะที่รู้สึกไม่ชอบเฉยๆแค่นั้น เหมือนกับว่าแค่เห็นจับตัวกันเป็นกลุ่มก็รำคาญตาเดินผ่านก็รำคาญตาแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ทั้งความเห็นชาวเกาหลีชาวไทยชาวโลกรวมกัน แต่ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ดีอยู่ดีนั่นแหละการที่ไปเป็นผีน้อยแบบผิดกฎหมายนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ